เห็นสวยๆ แบบนี้ ยังไม่มีผัวนะจ๊ะ แต่ถึงผัวไม่มี หีก็ไม่ว่างนะจ๊ะ ที่หีไม่ว่าง เพราะว่ากูเยี่ยวทั้งคืนนั่นเอง หูรูดไม่ดี หูรูดไม่ดี ใครหูรูดไม่ดี พอลิตินตัวนี้เลยจ้ะ โดยเฉพาะคุณผู้ชาย เยี่ยวไม่สุด เยี่ยวสะดุด ต้องพอลิตันจ้ะ